ชนกวางเลยชาลีชนกวางมัน
โอเคโอ้โหแล้วรถ
เปิดไฟเปิดไฟชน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 
รถมันคันเล็กรถมันคันเล็กชนลำบากโอ้มันหลบกูมันหลบหลีก ไอ้ห่า มาให้กูชนซะดีๆไอ้เจ้ากวาง โอ้โหวิ่งเร็วกว่ารถอีกชิบหาย
กระเป๋ามึงที่กวางแล้ว
เอ้ยเชี่ยเกือบชนแล้วตะกี้มันหลบว่าโอ้ไปไหนไปไหนอ้าวชนแต่ต้นไม้กวางมันหนีไปแล้ว
หนีไปไหนวะ
นี่นี่นี่โอ้มันหลบมันหลบโอ้ย จิบหายละจิบหายละจิบหายละจิบหายแล้วจิบหายแล้ว ไม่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  ซอมบี้ไล่หลัง โอ้รถเกือบระเบิดตะกี้โอ้ชิบชิบ
โอ้โห
ชิบละชิบละรถรถกูจะพังไหมเนี่ยเฮ้ยนี่แน่ตายไหมไม่ตายเฮ้ยอะไรวะทะลุเนี่ยตรงดิ่ง เนี่ยชนแล้วเนี่ย โอ้อ้าวไอ้เชี่ยวิ่งแซงรถกู เสียงรถเสียงรถ เฮ้ยระวังระวังระวัง ระวังระวัง
โอ้ยิงมัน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 
เดี๋ยวนะขับขับออกก่อน โอ้เวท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 โอเคโอเค ตายยังเฮ้ยมึงยิงมันหรือว่ามันยิงมึงมึงตายเหรอ
ตาย
โหโดนยิงหัวด้วยอุ้ยรถรถเหลือเลือดเหลือสิบเอ็ดโอ้โหเกือบตายเกือบตาย มันยิงยางกูไอ้ฮะยางแตกโหเมืองใหญ่เอ้ยเอ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยมันมาตามกูมันมาตามกู โอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ย มาตามกูมาถึงนี่เลยชิบหาย โอ้ เลือดกูยิ่งมีน้อยอยู่ชาติ ไอ้ห่า กระสุนกูก็ไม่มีไอ้เวนผมรู้ว่ามันมันมันต้องมันต้องเล่นให้ผมตายอ่ะ ไอเนี่ยไอพวกเนี้ยแม่งเถื่อนบอกเลย จะฝรั่งจะไทยมันก็เถื่อนทั้งนั้นนะครับ
อ่ะไม่ตาย
โอ้ยดีนะกูรอดมาได้แม่งตามกูมาถึงที่เลยอะข้ามสะพานมาเนี่ยโอ้มันจะอาฆาตกูถึงไหนเนี่ยฮะกูไปทำอะไรพวกมึงวะโอเคครับของอยู่ตรงหน้าเรานี่เองครับผมเราต้องรีบเก็บก่อนที่จะมีคนตามมาครับผมผมตายได้ง่ายเลยตอนนี้ โอเคทั้งน้ำทั้งอาหารนี่แบบมีสิทธิ์ตายได้ง่ายๆครับเดี๋ยวเก็บของใส่ กระเป๋าเสียง ไอ้เหี้ยนี่เนียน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 อะไรสัตว์ไอ้สัตว์เลือดกูน้อยเฉยๆหรอกชิบหายมันกูยิงตายแล้วตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับฝรั่งคนหนึ่ง กำลังขับฮอนำพาเราไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับโอเคกำลังมุ่งหน้าไปยังที่ที่คุณโอ๊คอยู่ด้วยนะครับผมอาจจะลงกลางทางนะครับคุณโอ๊คครับเอาละ ลงแล้ว
อะไรอะไรอะไร
ลงมาแล้ว โอเค
แมว
กูลงน้ำมา <laughs> ดีนะกูเกือบลงหลังคาบ้านแล้วถ้าลงหลังคาบ้านนี่กูตายแล้วเนี่ยเฮ้ยคอปคอปเตอร์ขับได้ ครับตอนนี้นะเราจะขึ้นบินกันแล้วครับผม เฮ้ย Mayday Mayday เรากำลังจะร่วง Mayday Mayday เรากำลังจะร่วงแล้วเรากำลังจะร่วงแล้วอ๋ออ๋ออ๋อเรากำลังจะร่วงเรากำลังจะร่วง ไม่ไม่เสียศูนย์ เซิร์ฟฝรั่งรถมันจะหาง่ายหน่อยนะครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ขับชนแม่งเลย มือ นี่แน่นี่แน่นี่ อยากทำมานานแล้ว <laughs> ชนมันให้หมดเลยชนมันไอ้ หมดโอ้โอเคครับต้องเคลียร์ก่อนนะครับผมไม่ได้ครับเราอยู่คนเดียวครับผม อ้าวเฮ้ยใครวะอ้าวเชี่ยเจอใครไม่รู้ รู้สึกว่าจะเจอฝรั่งท่านหนึ่งครับผม
อะไรฮะ
กูเหมือนกูเจอ ฝรั่งคนหนึ่งแต่งตัวเหมือนมึงเลยตอนแรกกูนึกว่าแบบนึงแต่ไม่ใช่ใครไม่รู้
อืม
โอเคมึงเอารถมึงไปแล้วกูเอารถของกูก็ได้รถพยาบาลโอเค สวยงามแล้วครับคุณโรครับ
ช่วยด้วยโดนล่า
กูมากูมาช่วยแล้ว
โอเคก็คือพอดีไปเลย
มึงมึงเอาใครมาด้วยเนี่ย
ขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วขึ้นเร็วไปเร็วไปไป
โอเค Don't shoot Don't shoot me ไม่ทันไรสัตว์นะฮะถึงจะเป็นฝรั่งหรือจะเป็นคนไทยยังไงก็สัญสัญชาตญาณดิบเถื่อนก็มีในทุกๆคนครับผมไอโอ๊กนายอยู่ไหน
ยูดีชิคกี้
แสงไฟ เฮ้ยคนนี่วะ Hello you Hello don't shoot me okay I'm be friends
Everything you you
No no don't shoot me don't shoot
ไอขอติ๊กยูที
me เซ็กทำแมวอะไรมันจะฆ่าอยู่แล้วเนี่ยมันจะเซ็กทำแมวอะไร No don't shoot me I'm be friends อ้าว มันตายแล้ว
เอา
เป็นไรวะสงสัยกูชนมันตะกี้เลือดลดแล้วมั้งเนี่ยกูว่าโอเคกูได้ปืนมันมาเลย
เอา
<laughs> แนะนำก็ผมสำหรับใครที่แบบว่ายังยิงไม่ค่อยแม่นก็ให้เปลี่ยนเป็น semi auto ครับผมยิงทีละนัดดีกว่านะครับมันจะประหยัดอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
โอ้
auto เลยมันเปลืองเปลืองกระสุนนะฮะ
นะ
มือใหม่ก็ใช้ semi เอานะฮะยิงทีละนัดทีละนัดไปครับ headshot เอา headshot เอาง่ายๆ อ่าประหยัดด้วยครับผมต้องมีสาระนะฮะรายการเรา
เพราะที่ผ่านมาเราไม่เคยมีสาระ
Okay.
<laughs> เราก็ได้แต่เล่นเล่นเล่นอย่างเดียวนะครับเราไม่เคยแบบมี trick มีอะไรมีสาระอะไรเขาบ้างเลยนะฮะอย่าลืมนะ headshot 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 นี่เนี่ย นี่ซอมบี้เป็นสิบ อย่างนี้ถ้าเกิดมันในกรณีที่ซอมบี้มันมาเยอะเกินไปแล้วก็ auto แม่งเลยครับนี่สาดเออถ้าเกิดมันมาทีละตัวแล้วก็ค่อยๆยิงทีละนัดสองนัดนะแต่นี่ถ้ามันมาเยอะกูก็กระหน่ำแม่งเลยไอ้เชี่ยมัน spawn
ตัน
spawn มัน spawn มา
อ๋อ สปอย
มึงไปคุยกับร่างมะม่วงนะครับคุณโนครับโอ้ยกูตายกูตาย โอ้ยตัววิ่งกูไม่สู้ไปละออกจากเมืองดีกว่านะครับเราจะมุ่งหน้าไปหาคุณโอ๊คดีกว่า เออเออมีคนตามผมมาด้วยนะครับคุณโอ๊ค
มิดหรือศัตรู
ฮัลโหล ไม่รู้เหมือนกันแต่มันไม่ยิงกูมันตามมาจากในเมืองแล้วล่ะมันตามกูมาถึงบนยอดเสาเลยเนี่ยอ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นคนละเฮ้ยสองคนเลยนี่หว่ามันแต่งตัวคล้ายๆตำรวจไงไม่รู้ มีหมวกตำรวจไงมันมันยิงอยู่น่ะ มันยิงอีกฝั่งนึงอ่ะไม่รู้ยิงอะไรไอ้ห่าสองคนนั้นแม่งไปขับรถมัน มึงจำตอนที่เราเล่นเอ่อแมปลานประลองได้ไหม
ทำไม
แล้วเวลาเรากดทำท่าเหมือนขับรถอะแล้วที่มันมีคนขับรถตามเราแม่งกำลังทำกันอยู่มึงเล่นอะไรกันพวกมึงเล่นอะไรกันเฮ้ยมึงเล่นอะไรกันเฮ้ยโอ้โหมันกำลังขับรถลงเขา
อ๋อ เฮ้ยกูว่ามัน
ขับรถอากาศเชี่ยน่าน่ากลัวชิบหาย อืม
มันชักพร้อมแล้ว
ไอ้เชี่ยเสียงโอ้โห ยกมือครับยกมือยกมือยกมือ ยกมือ <laughs> ยอมยอมมันบอกให้เราวิ่งถ้าเกิดเราไม่วิ่งมันจะยิงเราว้ายไฟว้าวตาย
เอ้ยพีทพีท
ว้ายโอเคกูเจอกล่อง อยู่ข้างหน้านั่นเอง โอ้ไม่ อย่าอย่าอย่าเอา
อ่านี่คือ
โอเคซอมบี้มันวิ่งตามหลังกูตะกี้โอเคปลอดภัยละเอาล่ะนะฮะเดี๋ยวเราจะไปอยู่ตรงข้างหน้าไปเอ่อไปหากล่องข้างหน้าเราดูซิมีคนหรือเปล่าโอเคครับมีคนอยู่หนึ่งคนนะครับผม มันกำลังเก็บของอยู่นะโอ้โหคงไปกูไปช้าไปอ่ะช้าไปแล้วกูตายเป็นตายเพราะว่าตอนนี้ก็ สภาพก็สมควรตายอยู่แล้วล่ะโอเคครับตอนนี้คุณโอ๊คเป็นยังไงบ้างครับ
กำลังยิงกันเมามันครับ
ไหนอย่างนี้ต้องสอดส่องส่องสอด โอเคครับเห็นแล้วครับโอ้ระวังระวังระวังอ๋ออ๋อเอ้ยนั่นเพื่อนเรานี่หว่ามึงอยู่กับเพื่อนเลยเนี่ยก็ยิงอ๋ออ๋อเอ้ยกล่องสองกล่องเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่ข้างบน ตาเขียว
นั่นแหละยิงมันอยู่ยิงมัน
อืม โอเคเดี๋ยวกูไปเป็นกำลังเสริมให้เดี๋ยวกูไปไปหาแล้วนี่เราต้องช่วยเพื่อนครับผมไม่ได้แล้วเพื่อนกำลังตกอยู่ในอันตรายเราจะเป็นต้อง ออกไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวนี้ไหนดูสิ อืมโอ้ยโอ้ยโอ้โห โดนสะกิดกูโดนสะกิด มันก็ส่องไม่ได้ไกลมากหรอกแต่ว่ามันก็ พอจะเห็นลางๆแต่กลัวจะเสียกระสุนเปล่า ต้องเข้าไปใกล้กว่านี้หาที่หลบไว้หาที่หลบไว้ อ่าฝน
แล้วมันจะตีให้ทำไม
กูก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
จารียิงยิงเลยยิงมันยิงมัน
ฝนตกมันแหลก มองไม่ชัด โอเคอยู่ข้างบนบ้านไอ้เหี้ย
โอ้ไปไหน
กูว่าต้องเอากล้อง
โอ้โหมันมันมันได้เสียงมันรู้ว่าเสียงปืนมันเป็นปืนอะไรมันรีบยิง
<laughs> กลัวละสิถ้าจะเอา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 กล้องสไนจริงๆอ่ะมันจะโอเคเลยอ๋อกูมีกระสุนปืนมึงพอดี
โอ้ยโดน เฮ้ย
What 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 the fuck เพื่อนมันยิง เฮ้ยเพื่อนมึงอ่ะโอ๊กเนี่ยชื่อเนี่ยไอคนที่มาใหม่อ่ะไอดำอ่ะ
โดนหลัง ดำไหน
ที่มันมาใหม่ที่ไม่ใช่ไอหัวที่ไม่ใช่ไอคนที่มันตามเรามาไอหัวเหลืองอ่ะ เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมันยิงเรา
ตายละอ๋อกูกำลังไปหาศพมึง
สไนกู มันเอาสไนกูไป
เห็นอยู่เห็นอยู่
ไอ้งามไส้แม่งไอ้ห่ามันมันรู้ว่ากูใช้ปืนนี้เหรอมันก็เลยยิงกูเพื่อที่จะเอาปืนไปโอ้เอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยว ปืนยังอยู่อ๋อตะกี้นี้ที่หล่นปืนมึงระวัง
เอ๊ะ ไงล่ะบึ้ม
เฮ้ยมึงฆ่าได้เหรอ
ได้
ว้าวดีนะกูเก็บปืนมึงแล้วเอาปืน snipe เอาไว้ในตัวไม่งั้นแล้วกูเสร็จเลยอะปืน snipe อยู่กับมันแน่มันไม่ได้ตั้งใจยิงหรือมันตั้งใจยิงก็ไม่แน่ใจ แต่มันมีการยิงซ้ำอันนี้กูไม่ ไม่เข้าใจอ่ายิงกันละยิงกันละ
มันยิงกูเป้ามันยิงกูเป้า
เดี๋ยวขอส่องกัน โอ้ยเพื่อนเราก็อยู่ตรงนู้นอ้าวไอหัวเหลืองตายเหลือแต่หัวแดงหัวแดงอยู่หัวแดงอยู่ไอหัวเหลืองเกิดที่เดียวที่เดิม อ้าวไอหัวเหลือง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  ยังไงตายล่วงมาแล้วครับผมโอ้โอ้เสียงปืน
Surprise, motherfucker.
โอ้โอ้โอ้ don't shoot don't shoot me don't shoot me don't shoot
นี่ ชาลีลบลบ
me stop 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 shooting me motherfucker you motherfucker
ชาลีชา ลี
fuck you man fuck you กูไม่เสียดายหรอกเพราะว่ากูเอาปืนเก็บไปละกูว่าเล่นเล่นเซิร์ฟฝรั่งว่าหัวร้อนกว่าเซิร์ฟไทยแหละแบบเนี้ย
โอ้ย